ก็ คิดว่านะครับ ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับในอนาคตก็ น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่โครงการนี้จะดำเนินงานไป ให้บรรลุถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ คือยังขาดอยู่หนึ่งอย่างเดี๋ยวผมก็จะเร่งดำเนินการให้ก็คือ ขอใบอนุญาต
ขออนุญาตประธานหน่อย
มีไก่หมุนหมุนตัว หมุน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  ปึ๊บสแกนนิ้ว
ผมเป็นรองผมยังไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่ก่อนนะ
เลื่อนหมุนเลยครับปอครับข้างหลังครับ เข้าเลยครับ
ประจำนี่อยู่นี่
เอาหลายหมู่ไหม
พวกอยู่ไหนพวกเอาเริ่มจาก
พวกไม่มีก็เนี่ย
รอพวกก่อนรอพวก
ครับ
ไปได้เลยครับ
เอาก็แจ้งในนามกองทุนของหมู่ที่6ได้ไหม
นี่ขายได้ 45,000 เพราะว่าต้นนี้จะออกดอก
แล้วก็เอานั่นกบฮะ
เอาพวกกบเลยฮะนั่นแหละครับ
ท่านเอาเลยต้นนึงเลยท่านมาต้นต้นมา
เอาลุงก้นน่ะ
ท่านสจไก่
ต้องกดออกมา
ไม่ต้องกดเลยเดี๋ยวก็นั่นเอง
เป็นที่อื่นมันจะต้องปูผ้าเดี๋ยวนี้เราไม่ปูผ้าเราใส่แบบนี้
โอ้แบบนี้ดีกว่า
ตะกร้าดำจำง่ายสุด
หมดก็ไปตักมาใหม่ นึกว่า เตรียมจะเข้า
ใครเดี๋ยวอาจารย์พิมพ์
รับโทรศัพท์ของโรงพยาบาลเขาอ่านแล้ว
ครับโครงการเนี่ยที่ทำเป็นวิสาหกิจชุมชนเกี่ยวกับการปลูกกัญชาเนี่ย มันแนวคิด แรกเริ่มเป็นยังไงครับ
ก็ เดิมทีนะครับในนามของก็ผมเองสสพิษณุพลที สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีเขตที่เลือกตั้งที่6พรรคภูมิใจไทย นะครับเดิมทีก็ มีนโยบายนะครับของพรรคภูมิใจไทยในเรื่องของการปลูกกัญชาเสรี นะครับผมเองก็เลย ได้มาลงพื้นที่นะครับ แล้วก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือ ทางท่านผอ.จำลองนะครับ ซึ่งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนของตำบลคลองห้า นะครับ ได้รวมชาวบ้านกลุ่มหนึ่งจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเข้ามานะครับ แล้วก็มีร่วมกับรพสตนะครับตำบลคลองห้าหมู่ 13นะครับ ก็ได้มาพูดคุยกับผมเองว่าท่านสสเอิญอยาก จะทำโรงเรือนนะครับ ที่ปลูกกัญชาโดยที่ถูกต้องตามกฎหมาย ให้ผมช่วยเป็นที่ปรึกษาและช่วยดำเนินการให้หน่อย นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเองนั้นก็ได้ เมื่อกี้เท่าที่คุยกับทางผอ.รพสตแล้วก็ทางท่านประธานวิสาหกิจชุมชน นะครับ ได้ตอนนี้ได้รับใบอนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดปทุมธานีเป็นที่แรก นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ทำการปลูกแล้วนะครับในโรงเรือนแห่งนี้นะครับจำนวน 50 ต้น นะครับ อยู่ที่หมู่ 13 ตำบลคลอง 5 นะครับ ก็ถ้าเกิดมีพี่น้องประชาชนท่านใดนะครับ ที่สนใจที่จะเรียนรู้ หรือที่จะสอบถามนะครับ ในการของเรื่องปลูกกัญชาเสรีที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็ประสานมาได้นะครับ ที่ท่านผอ.จำลอง เงินยวงเป็นประธานวิสาหกิจชุมชน หรือที่รพสตตำบลคลอง5หมู่ 13 หรือที่กับผมเองนะครับสสพิษณุพลทีนะครับ สถานที่ตั้งตรงนี้อยู่ที่ ตำบลคลอง5อำเภอคลองหลวง หมู่ 13 จังหวัดปทุมธานีนะครับ เป็นสถานที่ของบ้านลุงสกล กับป้าทองใบมั่งมีสินนะครับ ต้องขอบคุณคุณลุงสกลกับป้าทองใบ นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ตรงนี้นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ให้กับทางวิสาหกิจชุมชน ให้กับรพสตนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรือนที่ถูกต้อง ตามกระทรวงนะครับ แล้วก็ถูกหลักเกณฑ์ทุกอย่างเป็นโรงเรือนที่ได้มาตรฐานครับ